ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ
ครับ
ครับ ครับผม
เป็นไงพูดถึงความรู้สึกที่แบบว่าเราได้เป็นตัวแทน brand ambassador ของกิจกรรมครั้งนี้
ครับ
ครับ ต้องบอกเลยว่าพวกเราเป็นเกียรติมาก
อืม
ๆ แล้วก็ภูมิใจมาก
ครับพี่
ๆ ครับ ที่ได้มีโอกาสร่วมโครงการนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พวกเราแทบจะทุกคนเลยที่เติบโตมากับกีฬาครับผมก็พอเราได้เป็น
อืม ครับ
Ambassador เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นถึงแม้จะชื่อว่าเป็น
ครับ
Ambassador แต่ว่า
อืม
ครับพี่
เราก็ยังเป็นจุดเล็ก
ครับ
อืม
ๆจุดหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
อืม
ครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้แบบมีส่วนร่วมยังไงในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ของ SEA Games
ครับ ก็จริง ๆ แล้วมันเริ่มจากไม่ใช่แค่เราเป็นส่วนร่วมครับ จริง ๆ ทุกคนจะได้เป็นส่วนร่วมกับเราตั้งแต่การแยกขยะครับ
ครับ
ได้รับถุงขยะ
ใช่ครับ
การแยกขยะนะครับ แล้วก็ส่งขยะต่อให้กับสมาคมซาเล้งครับ หรือว่าร้านรับซื้อของเก่านะครับ ที่สำคัญขยะเหล่านั้นนะครับ ก็เป็นไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์ก็สามารถนำกลับมาทำเป็นปุ๋ยได้
ถูกต้องครับ
ทำกับพลังงานชีวภาพได้ หรือแม้กระทั่งน้ำหมักครับ แล้วก็ที่สำคัญขยะเหล่านั้นสามารถที่จะเป็นเคลมเป็นคาร์บอนเครดิตได้ด้วยครับซึ่ง่มันก็สามารถที่จะลดภาวะแก๊สเรือนกระจกได้ครับ
ใช ถูกต้องครับ
จริง ๆ เรารู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าการกระทำเล็กๆของพวกเราอ่ะมันสร้างความหมายอันยิ่งใหญ่มากๆครับ มันเลยทำให้ SEA Games สองพันยี่สิบห้า ของเรานะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ
ครับ
ครับ
อ่ะเรียกได้ว่า SEA Games ครั้งนี้เราจะเห็นแบบหกหนุ่มไปแบบทำกิจกรรมในการช่วย
ครับ
แบบผู้ที่มาร่วมชมผู้มาทำกิจกรรมอย่างนี้ในงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ครับผม
ครับผม
ครับก็
อืม
ต้องบอกเลยว่าเอ่อที่ส่วนที่พวกเราเห็นมากันแบบเยอะๆเลยก็คือเวลาเราจัดงานแข่งกีฬาใหญ่ๆหรือ
ครับ ครับผม อืม
ครับพี่
ว่าที่มีคนมาเข้าร่วมเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็สิ่งที่เห็นชัดเลยคือจะมีขยะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
พวกบรรจุภัณฑ์ของอาหารต่างๆหรือว่าเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างเป็น
เยอะมาก
ภาระเลยสำหรับคนที่เก็บ
อืม
แต่ว่า
ครับ
ปีนี้ครับประเทศไทยเราก็จะให้เห็นว่ากีฬาแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันสามารถเดินไปพร้อมกันได้ครับ
ไปด้วยกัน
ใช
ครับ
่
เรียกได้ว่าจะมีการเริ่มต้นแยกตั้งแต่เริ่มต้นเลยถูกใช่ไหมคะ
ครับเรียกได้ว่าทุกคนจะได้
ใช่ครับผม
ใช่
รับขยะหนึ่งถุงครับถุงขยะหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
ถุงครับ
เรียกว่าทุกคนจะต้องแยกแล้วก็จะมีจุด
ใช่ครับ
ต่างๆภายในงานถูกต้องไหม
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมีโอกาสได้เห็นหนุ่มๆในประเภทกีฬาต่างๆที่จะไปร่วมจอยหรือเปล่าหมายถึงว่าไปทำกิจกรรมในการแยก
อันนี้ต้อง
ผมว่าน่าจะได้เห็น
ใช่อยากให้ติดตามไหมอยากให้
น่าน่าจะได้เห็นครับ
อ่า
ติดตาม
งั้นฝากทุกคนดีกว่าว่าให้แบบว่าเออเกี่ยวกับกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็การแยกขยะด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ครับผมก็ ผมเกริ่นให้ก่อนเลยเผื่อพี่ๆมีคนอยากพูดแต่จะขาด
ครับผม เออเออเออ
ครับก็
ครับผม
การแยกขยะครับมันเป็นสิ่งที่ ทุกคนมองข้ามไปดีกว่า
อืม
ครับ
จริงๆครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้ตัวเราเราอาจจะยินทุกคนพูดมาแบบแยกขยะด้วยนะถึงแม้มันมีถังขยะตั้งไว้อยู่ตรงหน้าเราสามสีอะ
อืม ครับ อืม
อือฮึ
อืม
แต่บางทีเราก็อาจจะมักง่ายที่
อืม
ครับ
แบบว่าอันนี้ทิ้งไปเถอะขยะเหมือนกัน
เออใช่อืม
ซึ่งยอมรับว่าหลงก็เคยเป็นเหมือนกันแต่พอ
ครับผม
โตขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อสิ่งแวดล้อมมันค่อนข้างสำคัญกับเรามากๆ
ครับ
ถ้าเราไม่รักสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็คงไม่รักเราเหมือนกัน
ครับผม
อย่างนี้ครับก็มันเป็นการเบี่ยงองศาของการทิ้งขยะเฉยๆครับขยะอยู่ตั้งอยู่สามอันเนาะก็มีทั้ง
อืม เลือกสีได้
เลือกสีได้ก็เบี่ยงแค่เบี่ยงนิดหน่อย
ครับ อืม
เริ่มง่ายๆเลยครับกับการแยกขยะครับผม
ครับ
อย่างแรกเลยมีขยะต้องทิ้งด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
ผมเสริมผมเสริมนิดนึงผมเสริมนิดนึงก็มัน
ก็สามแล้วก็ที่สาม
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นการปลูกฝังไปในตัวนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ารุ่นคนต่อๆไปต่อจากเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กๆน้องๆ ทุกคนไม่ว่าจะแบบคนที่โตแล้วหรือว่ากำลังเป็นเด็กอยู่อะไรประมาณนี้
ครับ
จะได้ปลูกฝังเขา
ใช่ครับ
ครับผม
นะ
อ่ะพี่ม่อน
ก็
ก็มา
สิ่งเล็กๆที่พวกเราสามารถช่วยกันทำได้นะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือเก็บขยะให้ถูกที่ถูกถุงนะครับผมเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่มันเล็กนะครับ ขยะพวกนี้สามารถนำไปรีไซเคิลแล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ เกิดคุณค่าให้กับสังคมในรูปแบบใหม่ได้ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าพวกเราร่วมมือกันในแบบว่าในส่วนเล็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นพลังมหาศาลทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นครับ
ครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าน้องนิดมหาศาล
อ่าสุดท้ายผมขอฝากนิดนึงแล้วกันครับก็อยากฝากว่าจริงๆ
ครับ
SEA Game เอ่อ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นเกมการแข่งขันครับ
ครับ
แต่มันเป็นเกมที่ทุกคนจะมาชนะด้วยกันครับทั้งทางด้านกีฬาแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมครับ
อืม ครับ
ครับผม
อ่ะฝากหน่อยนะไหมน้องท็อปฝากไหมฝากทุกคนร่วมกับโครงการนี้นิดนึง
อ่าก็อยากฝากไว้นิดนึงนะครับ หัวใจสำคัญของงานเลย หนึ่ง เอ สาม อาร์ ครับผม ก็คือ หนึ่ง avoid นะครับ แล้วก็ สาม อาร์ ก็คือ reduce reuse recycle ครับ อยากฝากทุกคนไว้นะครับว่าการแยกขยะมันไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็อยากให้ทุกคนน่ะแยกขยะกันเยอะๆครับ เพราะว่ามันช่วยโลกได้จริงครับ
ครับผม
ครับ
ให้น้องอาร์มอ้อนหน่อยแบบช่วยกันแยกขยะเยอะเลยนะคะ
ครับจริงๆเหมือนพี่ๆทุกคนบอกเลยครับว่าการแยกขยะมันเป็นเรื่องง่ายใกล้ตัวมาก เพราะแต่ก่อนอ่ะก็เหมือนพี่หลงเลย ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจอขยะก็ทิ้งได้เลย ไม่จำเป็น
เพื่อนกันครับ
ครับผมไม่ไม่ไม่ทิ้งไว้คนเดียวก็จะเป็นว่า
ครับผมไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อ่ะคือเราเจอขยะปุ๊บเออขยะกองไหนก็ได้
อ่า
ถังไหนก็ได้เราสามารถทิ้งได้เลย
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วเราเปลี่ยนโลกด้วยมือเราได้โดยการเบี่ยงอีกเล็กน้อยฮะใช่ครับก็ฝากทุกคนนะครับทิ้งขยะให้ลงถังให้ถูกถุงถูกที่ถูกทางด้วยนะครับ
ครับผม
พวกเราก็ฝากด้วยนะครับเผื่ออาจจะได้เห็นพวกเรามีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาอะไรบ้างหรือเปล่าก็
ครับ
ได้เลย
ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ
ครับผม
ครับ
อ่าโอเคเอามาอัปเดตผลงานหน่อยเห็นแบบล่าสุดค่ายประกาศแบบ เดี๋ยวขอขอ โอเคโอเคโอเค
ทุกทุกข่าวทุกข่าว
โอเค
โอเคจ้า
โอเค มาอัปเดตผลงานหน่อยครับแบบว่าเห็นค่ายประกาศมาแล้วว่ายี่สิบเอ็ด
ครับ
นี้อาจจะมีการประกาศ line up
เกม on เกม on
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีผลงานอะไรให้ต่อหน้านี้ไหม
ใช่ใช่
ถ้าถ้าเราพูดตอนนี้มันจะ spoil หรือเปล่า
มันก็อาจจะ spoil
ไปดูกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ใช่
แหมแบบแป๊บแป๊บเลย
อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวอะไร
ได้อีกอึดใจเดียวก็จะได้เห็น line up ของงานกันแล้วใช่ฮะ
อ่าแบบจากซีรีส์ที่จบไปแบบกระแสตอบรับแต่ละคนก็คือแบบเป็นยังไงบ้าง feedback มาหน่อย
ก็ส่วนตัวหลงนะครับก็ยังมีก็มีแฟนคลับใหม่ๆเข้ามาหาเยอะมากก็มีทั้งของหลงเองที่ยังอยู่แล้วก็มีแฟนคลับน้องๆแม่ๆน้องๆช่วย
ครับ
support ซึ่งกันและกันเป็นในทีมรู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆเลย
ครับผม
ก็ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวทั้งตัวศิลปินกันเอง แล้วก็ทางด้านของแฟนคลับด้วยครับ
ครับผม
รู้สึกขอบคุณความอบอุ่นที่มอบให้พวกเรามากๆครับ
ครับผม
อ่ะพี่วันพี่พักเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็เอ่อต้องบอกว่าอย่างที่หลงพูดเลยครับไม่ไม่เพียงแต่แฟนคลับพวกเราที่คอย support แฟนคลับหลงลีแฟนคลับน้องอาร์มแฟนคลับท็อปคริสมอนครับก็เริ่มที่จะแบบว่าเข้ามา support เราแล้วก็ให้กำลังใจเราครับก็จริง ๆ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่อบอุ่นมากๆ แบบหลงบอกเลยฮะแล้วก็ก็ดีใจที่ทุกคนได้รู้จักนักแสดงทั้ง หก คนเลยครับเพิ่มมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นตัวพี่ม่อน
ครับ
ตัวพักตัวอาร์มตัวหลง แล้วก็ตัวท็อปกับคริสมอนฮะ
ครับ
มีการรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นครับ พวกเราดีใจแล้วก็จะพยายามทำให้เป็นที่รู้จักได้มากเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับผม
อ่ะพี่วันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีครับแล้วก็
โอ้
แล้วเราก็ต้องแบบว่ามีความสุขครับ แล้วก็หลังจากจบไปก็มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่างที่น้องบอกเลยว่ามีทั้งบ้านน้องหลงลีน้องอาร์มพักคริสมอนท็อปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆ คนเลยนะครับ ที่คอย support เราคอยให้กำลังใจพวกเราเสมอมานะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทางอินเตอร์ด้วย ทางอเมริกันด้วยทางเอ่อลาตินอเมริกันด้วยนะครับ ที่คอยส่งกำลังใจดีๆมาให้พวกเราเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอ้ยขอคำตอบแบบไม่ลอกกันหน่อยได้ไหมเป็นยังไงน้องอาร์มกับซีรีส์เรื่องแรก
โอ้โหก็ซีรีส์เรื่องแรกจริง ๆ แล้วต้องต้องบอกว่าคือพอการเล่นซีรีส์เรื่องแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกของตัวผมเองด้วย ก็แน่นอนครับเราได้เจอกับแฟนคลับใหม่ๆมากมายเลย คือทุกคนน่ารักมากคือผมเป็นคนที่แต่ก่อนไม่มีแฟนคลับ ไม่มีคนรู้จัก แต่ว่าวันนี้น้องมีคนรู้จัก แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนในค่ายนะ Doctor's Mine ด้วยในทีมด้วยครับที่คอยเป็นแรงผลักดันให้พวกเราได้ทำผลงานได้เต็มที่ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่เข้ามาสนับสนุนผมไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าพี่ๆในทีมเลยก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ก็ด้วยเป็นเรื่องแรกของน้องด้วยเนาะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องแรกก็พาไป fan meet ที่ญี่ปุ่นเลย
อ่า
มันก็จะชื่นใจ
ใช่ครับ ก็เร็วนี้เราก็จะไปพบปะแฟนๆที่ญี่ปุ่นกันครับ
ใช่แล้ว
ครับผม
เตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหม
ก็ฝึกภาษาญี่ปุ่นมาบ้างแล้วครับ
อย่างสวัสดี
อาริกาโตะ
แล้วขอบคุณเป็นมุก
อันนี้มุก
อันนั้นเป็น
ของจริง
เป็นมุก
ของจริง
เอาเอานี้ดีกว่าคู่นี้ดีกว่าน้อย
สวัสดีคืออะไร
น้อยน้อยแต่ว่าน้อยแต่ว่าแฟนๆแอบจิ้นอยู่นะ
แค่แอบเหรอ
เอาแฟนๆจิ้นอยู่ยังไง
สวัสดีญี่ปุ่นเอาเอาเอาได้ครับก็
อายุอายุ
เอ้ยเราให้เพื่อนพูดเลยแย่งซีนเพื่อน
นิดนึงนะครับขอนิดนึง
ครับ
เอาเอาเลยครับเชิญครับ
เอาตรงกลางเลยไหม
เรา
เชิญครับ
ครับก็ดีใจมากๆครับแอบใจหายที่แบบซีรีส์จบไปแล้วเนาะแล้วก็ดีใจที่แฟนคลับทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็อยากขอบคุณที่ support พวกเรามาตลอดครับ ไม่ปล่อยมือกันไปไหนเลย แล้วก็ ดีใจที่ engage ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากที่ซีรีส์จบไปก็ยังมีเพิ่มขึ้นมา
ครับครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
ครับผม
คิดว่าไงคะ
ครับสำหรับผมก็ตั้งแต่ซีรีส์จบไปใช่ไหมฮะก็จะมีออกกองบ้าง แล้วผมก็รู้สึกใจหายรู้สึกคิดถึงกองซีรีส์ของพวกเราที่ที่กำลังเอ้ยที่ถ่ายเสร็จไปแล้ว
ครับ
ใช่ฮะมันเป็นแบบ
บรรยากาศ
บรรยากาศที่แบบว่ามันน่าคิดถึงอะมันแบบ
อบอุ่น
ใช่มันอบอุ่นมันแบบเหมือนพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนแบบช่วยผลักกันดันแล้วก็แบบ enjoy ทุกคนแบบเข้าถึงง่าย คุยกันง่าย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็ขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคนเลยที่แบบว่าช่วยช่วยกันดัน ช่วยกันแบบทำให้แบบ engage ของซีรีส์ของเราอ่ะขึ้นเยอะมากขึ้นครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไปญี่ปุ่นด้วยเนอะอ่ะงั้นให้พี่หลงฝากละกันว่าเดี๋ยวแบบถ้าแฟนๆคนไหนอยากตามญี่ปุ่นก็ตามไม่ได้หรือว่าแบบใครที่ยังคิดถึง
อ่าครับผม
ก็ให้ดูเปิดดอกไม้วนไป
ได้ครับก็เราขอฝากไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่เป็นสายดองไว้แล้วดูทีเดียว
อ่าถึงเวลาแล้วไหม
ถึงเวลาของพวกคุณแล้ว
ครับผม
ไปย้อนดูและสามารถแท็กพวกเราได้เหมือนเดิม
ครับผม
อยากมีซีนไหนชอบอะไรก็สามารถ mention ถึงเราได้เสมอ
ครับ
ก็ฝากผลงาน Doctor's Mine ของพวกเราไปด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะจบไปแล้ว
พวกเรายังอยู่
แต่พวกเรายังอยู่
เออ
แล้วก็พวกเราก็จะไปที่ญี่ปุ่นกันครับพี่พั
ครับผมครับ พวกเรานะฮะจะมี fan meeting in Japan นะครับผมในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จริงๆเราเปิด สอง รอบเลยนะฮะ แล้วก็บัตรนะครับ ขายที่ Live Pocket นะครับผมก็สามารถไปจับจองกันได้สำหรับบัตรตอนนี้ฮะ
สำหรับใครอยากไปญี่ปุ่นกับพวกเรา
อ่า ตอนนั้นเขาบอกว่าอุณหภูมิกำลังสวยเลยนะ
กำลังดี
นี่แอบไปเปิดมา
เป็นไงพี่
สิบเจ็ด องศา
ว้ายหนาวเชียว
กำลังหนาวกำลังคึกครื้นเลย
แบบพอดีพอดี
ครับผม
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่หนาวเกิน
ครับ ครับ ก็ไปอยู่บรรยากาศหนาวๆกับพวกเรา Doctor's Mine ได้ที่ Japan ครับผม
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เออไม่ผมรู้นะแต่ผมลืมไปแล้วอ่ะสวัสดี
เอออะไรวะ
ภาพนิ่ง
อะไรก็โต
ありがとうขอบคุณありがとう
โอไฮโยเซมา
เออใช่
โอไฮโย
กล้องแดงนะ ภาพนิ่งนะหนึ่งสองสามเอจ้าก
ล้องนี้ต่อนะครับหนึ่งสองสามภาพนิ่งครับ
ขอกล้องนี้ต่อนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับผมขอบคุณครับ
มือถือฝั่งนี้นะคะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะหนึ่งสอง
ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร
โอเคค่ะ ลูกปกไงต้องการอะไรจากคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
โอไฮโยมันเหมือนสวัสดีตอนเช้า
ขอบคุณนะพี่
โอไฮโยเซมา
มันต้องแบบนี้นะ
ไม่มันสวัสดีนี่แหละ
บุคัวบุคัวไม่ใช่เหมือนอะไรวะこんにちは
こんにちはมันแปลว่าสวัสดี
โอไฮโอตอนเช้า
โอไฮโยเซมา